ปฏิจจสมุปบาทแห่งการรบราฆ่าฟันกัน ดูก่อนอานนท์ก็ด้วยอาการดังนี้แล เพราะอาศัยเวทนาจึงมีตัณหา เพราะอาศัยตัณหาจึงมีการแสวงหา เพราะอาศัยการแสวงหาจึงมีการได้ เพราะอาศัยการได้จึงมีความปลงใจรัก เพราะอาศัยความปลงใจรักจึงมีความกำหนัดด้วยความพอใจ เพราะอาศัยความกำหนัดด้วยความพอใจจึงมีความสยบมัวเมา เพราะอาศัยความสยบมัวเมาจึงมีความจับอกจับใจ เพราะอาศัยความจับอกจับใจจึงมีความตระหนี่ เพราะอาศัยความตระหนี่จึงมีการหวงกั้น เพราะอาศัยการหวงกั้นจึงมีเรื่องราวอันเกิดจากการหวงกั้น กล่าวคือการใช้อาวุธไม่มีคมการใช้อาวุธมีคมการทะเลาะการแข่งแย่งการวิวาทการกล่าวคำหยาบว่ามึงมึง การพูดคำส่อเสียดและการพูดเท็จทั้งหลาย ธรรมอันเป็นบาปอกุศลเป็นอเนกย่อมเกิดขึ้นพร้อมด้วยอาการอย่างนี้ ข้อความเช่นนี้เป็นข้อความที่เราได้กล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า ธรรมเป็นบาปอกุศลเป็นอเนกกล่าวคือการใช้อาวุธไม่มีคมการใช้อาวุธมีคม การทะเลาะการแข่งแย่งการวิวาท การกล่าวคำหยาบว่ามึงมึง การพูดคำส่อเสียดและการพูดเท็จทั้งหลายเหล่านี้ ซึ่งเป็นเรื่องราวอันเกิดจากการหวงกั้นย่อมเกิดขึ้นพร้อมเพราะอาศัยการหวงกั้นดังนี้ ดูก่อนอานนท์ ถ้าหากว่าการหวงกั้นจักไม่ได้มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการแล้วไซ เมื่อการหวงกั้นไม่มีเพราะความดับไปแห่งการหวงกั้นโดยประการทั้งปวงแล้ว ธรรมเป็นบาปอกุศลเป็นอเนกกล่าวคือการใช้อาวุธไม่มีคมการใช้อาวุธมีคม การทะเลาะการแข่งแย่งการวิวาท การกล่าวคำหยาบว่ามึงมึง การพูดคำส่อเสียดและการพูดเท็จทั้งหลายจะพึงเกิดขึ้นพร้อมได้ไหมหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ นั่นแหละคือเหตุ นั่นแหละคือนิทานนั่นแหละคือสมุทัย นั่นแหละคือปัจจัย ของความเกิดขึ้นพร้อมแห่งธรรมเป็นบาปอกุศลเป็นอเนกเหล่านี้ กล่าวคือการใช้อาวุธไม่มีคมการใช้อาวุธมีคม การทะเลาะการแข่งแย่งการวิวาทการกล่าวคำหยาบว่ามึงมึง การพูดคำส่อเสียดและการพูดเท็จนั้นคือการหวงกั้น ดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าเพราะอาศัยความตระหนี่จึงมีการหวงกั้นดังนี้เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า เพราะอาศัยความตระหนี่จึงมีการหวงกั้น ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าความตระหนี่จักไม่ได้มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการแล้วไซ เมื่อความตระหนี่ไม่มี เพราะความดับไปแห่งความตระหนี่โดยประการทั้งปวงแล้ว การหวงกั้นจะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทาน นั่นแหละคือสมุทัยนั่นแหละคือปัจจัยของการหวงกั้น นั้นคือความตระหนี่ ดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าเพราะอาศัยความจับอกจับใจจึงมีความตระหนี่ดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า เพราะอาศัยความจับอกจับใจจึงมีความตระหนี่ ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าความจับอกจับใจจักไม่ได้มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการแล้วไซ เมื่อความจับอกจับใจไม่มี เพราะความดับไปแห่งความจับอกจับใจโดยประการทั้งปวงแล้ว ความตระหนี่จะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทาน นั่นแหละคือสมุทัย นั่นแหละคือปัจจัยของความตระหนี่ นั้นคือความจับอกจับใจ ดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าเพราะอาศัยความสยบมัวเมาจึงมีความจับอกจับใจดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า เพราะอาศัยความสยบมัวเมาจึงมีความจับอกจับใจ ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าความสยบมัวเมาจักไม่ได้มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการแล้วไซ เมื่อความสยบมัวเมาไม่มี เพราะความดับไปแห่งความสยบมัวเมาโดยประการทั้งปวงแล้ว ความจับอกจับใจจะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทาน นั่นแหละคือสมุทัยนั่นแหละคือปัจจัยของความจับอกจับใจ นั้นคือความสยบมัวเมา ดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าเพราะอาศัยความกำหนัดด้วยความพอใจจึงมีความสยบมัวเมาดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า เพราะอาศัยความกำหนัดด้วยความพอใจจึงมีความสยบมัวเมา ดูก่อนอานนท์ ถ้าหากว่าความกำหนัดด้วยความพอใจจักไม่ได้มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการแล้วไซ เมื่อความกำหนัดด้วยความพอใจไม่มี เพราะความดับไปแห่งความกำหนัดด้วยความพอใจโดยประการทั้งปวงแล้ว ความสยบมัวเมาจะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทาน นั่นแหละคือสมุทัย นั่นแหละคือปัจจัยของความสยบมัวเมานั้นคือความกำหนัดด้วยความพอใจ ดูก่อนอานนท์ก็คำว่าเพราะอาศัยความปลงใจรักจึงมีความกำหนัดด้วยความพอใจดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า เพราะอาศัยความปลงใจรักจึงมีความกำหนัดด้วยความพอใจ ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าความปลงใจรักจักไม่ได้มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการแล้วไซ เมื่อความปลงใจรักไม่มี เพราะความดับไปแห่งความปลงใจรักโดยประการทั้งปวงแล้ว ความกำหนัดด้วยความพอใจจะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทาน นั่นแหละคือสมุทัยนั่นแหละคือปัจจัย ของความกำหนัดด้วยความพอใจ นั้นคือความปลงใจรัก ดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าเพราะอาศัยการได้จึงมีความปลงใจรักดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า เพราะอาศัยการได้จึงมีความปลงใจรัก ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าการได้จักไม่ได้มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการแล้วไซ เมื่อการได้ไม่มี เพราะความดับไปแห่งการได้โดยประการทั้งปวงแล้ว ความปลงใจรักจะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทาน นั่นแหละคือสมุทัยนั่นแหละคือปัจจัยของความปลงใจรัก นั้นคือการได้ ดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าเพราะอาศัยการแสวงหาจึงมีการได้ดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า เพราะอาศัยการแสวงหาจึงมีการได้ ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าการแสวงหาจักไม่ได้มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการแล้วไซ เมื่อการแสวงหาไม่มี เพราะความดับไปแห่งการแสวงหาโดยประการทั้งปวงแล้ว การได้จะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทาน นั่นแหละคือสมุทัยนั่นแหละคือปัจจัยของการได้นั้นคือการแสวงหา ดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าเพราะอาศัยตัณหาจึงมีการแสวงหาดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า เพราะอาศัยตัณหาจึงมีการแสวงหา ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าตัณหาจักไม่ได้มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการ กล่าวคือกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาแล้วไซ เมื่อตัณหาไม่มีเพราะความดับไปแห่งตัณหาโดยประการทั้งปวงแล้ว การแสวงหาจะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทาน นั่นแหละคือสมุทัยนั่นแหละคือปัจจัยของการแสวงหานั้นคือตัณหา